รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็จะได้เอาไปช่วยแบ่งเบาภาระในบ้านค่าใช้จ่าย
นี่ดีใจมากเลยค่ะได้ไปซื้อข้าวจุนเจือครอบครัวค่ะ
เงินเยียวยาวันนี้ สองพัน บาทก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่าเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายอุปกรณ์การเรียน ค่าอินเทอร์เน็ตให้กับเด็กเวลาที่ว่าอยู่บ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนพระพาชัยของเรานะคะ มีการจัดทำโพลนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ในช่วงนี้ในเรื่องของโครงการการลดภาวะค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะ ที่แต่ละครอบครัวนะคะ จะได้รับเงินเยียวยาจำนวน สองพัน บาท เราไปฟังผลโพลกันเลยค่ะว่าผู้ปกครองนะคะมีความคิดเห็นอย่างไร ซึ่งพบว่านะคะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่เห็นด้วยนะคะ ร้อยละ เก้าสิบ กับโครงการนี้ และก็การนำเงินไปใช้นะคะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็จะนำไปใช้ในเรื่องของค่าอาหาร ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ รวมถึงค่าอินเทอร์เน็ต และก็อุปกรณ์การเรียนของเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะเรามีภาพบรรยากาศการมอบเงินเยียวยานะคะจำนวน สองพัน บาทมาฝากพร้อมกับสัมภาษณ์สดผู้ปกครองและก็นักเรียนของเราค่ะ ลองไปชมกันค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนของลูก แล้วส่วนที่สองก็คือเป็นค่าเน็ตให้กับเขาเรียนออนไลน์ แล้วส่วนที่สามก็คือ ในการที่จะใช้ขนมอะไรอะไรแต่เกี่ยวกับของของเขาส่วนตัวได้ค่ะ แล้วก็ หนูก็ดีใจนะคะที่ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ที่ยามวิกฤตก็มีอะไรที่จะยื่นเข้ามาช่วยผู้ปกครองและเด็กได้เล็กๆน้อยๆแต่มันมีค่ามากเลยค่ะสำหรับผู้ปกครองในยามนี้
เงินสองพันนี่มีความหมายมากนะคะ คือได้ลดภาระ ค่าใช้จ่ายเยอะเลยค่ะเลยค่ะ ก็จะได้ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตให้หลานได้เรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟ ซื้อกับข้าวซื้อข้าวสารนะคะ
เงินไปก็ ซื้อข้าวสุกข้าวสารบ้าง
รู้สึกชอบครับ จะได้ใช้ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับ ซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนครับ โอ้แย่ครับก็ สถานการณ์อย่างนี้ก็รายได้ให้ค่อยลงครับ
รู้สึกดีมากค่ะที่ได้รับเงินสองพันเพราะว่าจะได้เอาไปช่วยลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเด็กอะค่ะแล้ว ได้ซื้ออุปกรณ์การเรียน หรือว่าสื่อการเรียนเพิ่มให้เด็กอะ
ดีมากนะคะที่ได้เงินตรงนี้มาช่วยเหลือค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เงิน สองพัน บาท ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวได้ค่ะ
มารับนมแล้วก็มาเอาตังค์แล้วก็มาส่งการบ้านค่ะ
เหรอคะ หนูรู้เรื่องไหมว่าวันนี้หนูจะได้เงินเท่าไหร่
สองพันค่ะ
เดี๋ยวเงินเงินสองพันน่ะ เอาไปทำอะไร
ไม่รู้
แล้วสองพันนี่เอาให้กับใครคะ
ให้แม่ค่ะ
อ๋อให้แม่ แล้วตอนนี้คุณแม่ลำบากไหม
ลำบาก
ทำไมคุณแม่ถึงลำบากอะคะ
แม่เลี้ยงน้องอยู่แล้วแม่ไม่ได้ไปทำงาน
หรออ๋อแม่ไม่ได้ทำงาน อืมแล้วหนูอยู่บ้านหนูช่วยแม่ทำอะไรบ้างคะ
ล้างจานบางทีก็เก็บงานบ้านให้แม่
โอ้โหทำไมเก่งจังเลย อยู่ปออะไรคะ
ปสี่ค่ะ
ชื่อ
ชื่อเหมยอิงค่ะ
เหมยอิงปสี่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนพระประชัยค่ะ
ค่ะ